ลมร้อนพัดผ่านหน้าต่างห้องสูง เธอยืนอยู่ริมระเบียงมองเงาเมืองที่สลัวด้วยแสงแดดยามเย็นเสียงรถรางและคนเดินถนนเล็ดลอดเข้ามาเธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงมือเย็นจนจับระเบียงไม่แน่น ภาพอดีตวงเวียนอยู่ในหัวเศรษฐีคนนั้นหัวเราะอย่างเย็นชารอยยิ้มทำให้เลือดเธอเดือดพล่านความเจ็บปวดซ่อนอยู่ทุกมุมในบ้านหลังใหญ่ทุกห้องเต็มไปด้วยเงาที่เตือนความทรงจำเธอหันกลับไปยังโต๊ะทำงานกล่องไม้เก่าที่ซ่อนจดหมายและภาพถ่ายเรียงตัวรอคอยเธอล้วงมือเข้าไปสัมผัสกระดาษกรอบความทรงจำชัดเจนราวกับไฟลุกในสมอง เสียงกริ่งประตูทำให้เธอสะดุ้งมือสั่นเกาะจดหมายแน่นใครบางคนกำลังเข้ามาเงาของเขายาวเหยียดผ่านหน้าต่างความเย็นของกระจกสะท้อนหน้าเศร้าของเธอ เธอก้าวช้าๆไปที่ประตูห้องโล่งและเงียบทุกเสียงกระซิบเสียงลมหายใจของตัวเองดังขึ้นในหัวใจเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเหมือนนาฬิกานับถอยหลังเธอไม่อาจถอย ทันใดนั้นประตูเปิดกว้างเธอเห็นเขายืนอยู่ตรงหน้าเศรษฐีที่ทำลายชีวิตเธอสองครั้งมุมปากยกยิ้มเย็นชาสายตานั้นแหลมคมเหมือนมีดที่พรากทุกอย่าง เธอหยิบวัตถุหนักในมือสายตาประสานกับเขาความเงียบเต็มห้องจนทำให้หูแทบระเบิดจังหวะของหัวใจเหมือนการระเบิดที่รอเพียงเธอกดปุ่ม เธอขยับเข้าหาอย่างช้าๆแต่มั่นคงแสงอาทิตย์สุดท้ายสะท้อนบนวัตถุในมือเสียงกระซิบในสมองบอกให้เธอไม่ลังเลเสียงหัวใจดังรัวเสียงลมหายใจของเขากลายเป็นเพลงสยอง เขาก้าวเข้ามาอีกก้าวและความตึงเครียดในอากาศเหมือนน้ำเดือดเธอพร้อมแล้วมือแน่นวัตถุพร้อมเงาเขาถูกดันเข้าสู่มุมมืดแต่สายตาเธอยังไม่ละจากเขา ความรู้สึกช็อกและไม่สบายใจรวมอยู่ในห้องเดียวแสงสลัวทำให้ร่างทั้งสองเหมือนเงาที่กำลังต่อสู้กับชะตากรรมเธอหายใจลึกรู้สึกทุกเส้นประสาทเต้นรัวความรุนแรงที่เธอซ่อนอยู่กำลังจะระเบิด เธอขยับเข้าใกล้เขาอีกครั้งแสงสุดท้ายจากดวงอาทิตย์สะท้อนบนวัตถุในมือเหมือนประกายโลหะเย็นชาเสียงหัวใจของเธอดังก้องไปทั่วห้องมือเธอสั่นแต่แน่นเธอไม่เคยรู้สึกถึงความโกรธและความกลัวในเวลาเดียวกันแบบนี้มาก่อน เขามองเธอด้วยสายตาเย็นชาไม่มีคำพูดออกจากปากแต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความท้าทายราวกับรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นจนเหมือนสามารถตัดได้ด้วยมีด เธอสูดลมหายใจลึกรู้สึกทุกเส้นประสาทเต้นแรงมือที่กำวัตถุแน่นมากขึ้นเหมือนเวลาทุกวินาทีหยุดชะงักเธอสามารถได้ยินเสียงเลือดไหลเสียงหัวใจเขาดังก้องอยู่ในหัว เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวเธอแทบไม่หายใจความรุนแรงที่สะสมมานานเกือบระเบิดมือเธอเริ่มเหยียดไปข้างหน้าแต่จังหวะนั้นเอง ประตูด้านหลังเปิดอย่างแรงเงาของใครบางคนสะท้อนเข้ามาในแสงห้องความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้น เธอกระพริบตาและรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงฝีเท้าที่ไม่คุ้นเคยเดินเข้ามาใกล้แสงจากโคมไฟสลัวสะท้อนบนหน้าของเขาเธอเห็นรอยยิ้มของใครอีกคนรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจเธอเย็นเฉียบความปลอดภัยที่เธอคิดว่ามีหายไปทันที เศรษฐีสะดุ้งและเงยหน้าขึ้นเขามองผู้มาใหม่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อเธอยืนตะลึงชั่วขณะหนึ่งทุกอย่างหยุดชะงักเสียงหัวใจของทุกคนดังก้องไปทั่วห้อง สายตาของเธอและเขาประสานกันอีกครั้งความโกรธและความหวาดกลัวรวมกันเป็นความตึงเครียดสูงสุดเธอรู้ว่านาทีนี้ทุกการเคลื่อนไหวอาจเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนในห้อง มือเธอสั่นอีกครั้งแต่ในแววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจเธอก้าวเข้าหาเขาเต็มแรงพร้อมกับเงาของบุคคลลึกลับที่ยืนอยู่ด้านหลังร่างทั้งสามคนเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่พร้อมระเบิดในวินาทีต่อไป เธอก้าวเข้าหาเขาเต็มแรงวัตถุในมือสะท้อนแสงไฟสลัวเศรษฐีถอยหลังเล็กน้อยความเย็นชาในสายตาของเขาเริ่มสั่นไหวมือของเธอสั่นแต่มั่นคงทุกเส้นประสาทเตรียมพร้อมสำหรับจังหวะสุดท้าย บุคคลลึกลับที่อยู่ด้านหลังเธอเคลื่อนไหวช้าๆแต่มั่นใจรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเป็นรอยยิ้มเย็นชาที่เต็มไปด้วยความลับเธอรู้สึกว่าพลังสองฝ่ายรวมกันอยู่ในห้องเดียวทุกอย่างเหมือนถูกชาร์จด้วยความตึงเครียด ทันใดนั้นเสียงกระแทกดังขึ้นจากประตูด้านหลังเงาประตูสะท้อนร่างอีกหลายคนเข้ามาในห้องแสงไฟสลัวตกกระทบบนใบหน้าเศรษฐีเขาตระหนกมือเริ่มสั่นหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองสงคราม เธอใช้โอกาสนั้นก้าวเข้าใกล้วัตถุในมือพร้อมแล้วสายตาเขามองตรงมาที่เธอเต็มไปด้วยความกลัวและไม่เชื่อความตึงเครียดในอากาศราวกับระเบิดพร้อมที่จะปะทุ แล้วทุกอย่างหยุดชั่วขณะแสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าของเธอและเขาเธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน มือที่กำวัตถุแน่นมากขึ้นเสียงหัวใจทุกจังหวะเหมือนสัญญาณเตือนวินาทีสุดท้าย เศรษฐีถอยหลังอีกก้าวหนึ่ง พื้นไม้ส่งเสียงเอียดเบาๆทุกสายตาในห้องจับจ้องเธอเธอสูดลมหายใจลึกจิตใจนิ่งแน่วมือยกขึ้นพร้อมปล่อยพลังทั้งหมดออกมาในเสี้ยววินาที ทันใดนั้นบุคคลลึกลับด้านหลังเธอปรากฏร่างเต็มตัวเงาและแสงไฟรวมกันทำให้ห้องเหมือนอยู่ในโลกอีกมิติเศรษฐีหยุดชะงักความหวาดกลัวสะท้อนบนใบหน้า เธอยิ้มบางๆแต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจทุกความเจ็บปวดและทรมานที่ผ่านมารวมอยู่ในเพียงเสี้ยววินาทีนี้ร่างของทุกคนในห้องเคลื่อนไหวเหมือนจับจังหวะเดียวกันโลกทั้งโลกหยุดชั่วคราวรอผลลัพธ์ของการปะทะครั้งนี้ เธอปล่อยมือออกจากวัตถุเพียงเสี้ยววินาทีร่างของเศรษฐีสะดุ้งและถอยหลังความตึงเครียดในห้องเหมือนลมพายุที่พร้อมพัดทุกอย่างพังทลายเสียงลมหายใจและหัวใจดังก้องเข้าหากันราวกับระเบิด บุคคลลึกลับด้านหลังเธอเคลื่อนเข้ามาช้าๆแต่หนักแน่นเงาของเขาสะท้อนบนผนังเป็นเงาใหญ่ราวปีศาจทุกสายตาในห้องจับจ้องเขายิ้มบางๆแต่เต็มไปด้วยความลึกลับเสียงฝีเท้าของเขาก้องไปทั่วห้อง เศรษฐีมองรอบตัวเหงื่อผุดขึ้นตามขมับร่างเขาสั่นอย่างชัดเจนทุกความมั่นใจที่เคยมีหายไปในเสี้ยววินาทีเธอจ้องตาเขาเต็มไปด้วยความแค้นและความอดทนที่สะสมมานาน และบุคคลลึกลับเอ่ยเสียงต่ำแต่เย็นชาคำพูดของเขาก้องกังวานไปทั่วห้องเศรษฐีสะดุ้งเธอรู้ทันทีว่าแรงสนับสนุนนี้ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นความตึงเครียดในอากาศเหมือนกำลังระเบิดออกมาจังหวะนั้นเศรษฐีพยายามเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงแต่สายตาเธอไม่ละจากเขาร่างเขาเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังที่ไม่เห็นแต่สัมผัสได้เต็มหัวใจเธอก้าวเข้าใกล้พร้อมกับยิ้มอย่างเย็นชา เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากในใจของเขาความหวาดกลัวสะท้อนในทุกเส้นสายหน้าเธอช้าลงเพื่อมองร่างเขาเต็มตาความเจ็บปวดและความทรมานทั้งหมดกลับมาที่เขาในเสี้ยววินาที และแล้วทุกอย่างหยุดชั่วขณะแสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าเธอยืนนิ่งพลังและความแค้นรวมตัวเป็นจุดหนึ่งในใจเสียงหัวใจของทุกคนในห้องดังราวกับเตือนถึงความจริง ร่างของเศรษฐีเริ่มสั่นแรงมือเขากำแน่นรอยยิ้มเย็นชาเริ่มหายไปเธอรู้ว่านาทีนี้ชะตากรรมของเขาอยู่ในมือเธอ เธอก้าวเข้าหาเขาอย่างช้าๆแต่มั่นคงแสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าเศรษฐีมือเขาสั่นราวกับจับมีดไม่ได้ความกลัวสะท้อนในทุกแววตารอยยิ้มเย็นชาแทบหายไป เธอสูดลมหายใจลึกรู้สึกแรงในตัวเองเหมือนพลังที่ซ่อนอยู่มานานถูกปลดปล่อยทุกสิ่งที่เขาทำลายชีวิตเธอสองครั้งผสมรวมกันเป็นความโกรธและความแค้นที่ชัดเจน บุคคลลึกลับด้านหลังเธอยืนเงียบสนับสนุนด้วยสายตาที่มั่นคงราวกับเธอไม่ต้องต่อสู้คนเดียวทุกแรงดึงดูดในห้องเหมือนถูกดึงเข้าสู่จุดศูนย์กลางของความตึงเครียด เศรษฐีพยายามถอยหลังแต่ไม่มีทางหนีเธอยื่นมือออกไปวัตถุในมือพร้อมจะลงมือทุกจังหวะเหมือนเวลาช้าลงเธอเห็นทุกเส้นประสาทของเขาตึงเครียดเสียงหัวใจดังรัวจนแทบแตก ทันใดนั้นเศรษฐีล้มลงกับพื้นมือเขาเกร็งราวกับถูกตรึงความหวาดกลัวสะท้อนเต็มใบหน้าเธอยืนมองเขาเต็มตารอยแค้นทั้งหมดสะท้อนผ่านสายตา บุคคลลึกลับข้างหลังเธอยกยิ้มเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความลึกลับเขาไม่พูดอะไรแต่สายตาของเขาสื่อสารชัดเจนตอนนี้เธอชนะแล้ว เธอหายใจลึกมือที่เคยสั่นกลับนิ่งสงบเธอรู้ว่าความเจ็บปวดและความทรมานทั้งหมดของเธอสะท้อนกลับไปยังคนที่ทำลายชีวิตเธอสองครั้งตอนนี้ชะตากรรมของเขาอยู่ในมือของเธออย่างสมบูรณ์ แสงไฟสลัวตกกระทบบนร่างของเศรษฐีที่ล้มอยู่เสียงลมหายใจเธอชัดเจนเหมือนกลองสงครามในความเงียบทุกสายตาที่อยู่ในห้องจับจ้องเหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุน เธอยืนอยู่ตรงนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจความโกรธและความกลัวรวมตัวเป็นพลังอันแรงกล้าเธอรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนชีวิตของเธอและของเขา เธอยืนมองเศรษฐีที่ล้มอยู่บนพื้นแสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าของเขาเสียงหัวใจของเธอดังก้องไปทั่วห้องร่างเขาสั่นระริกความหวาดกลัวสะท้อนในทุกเส้นสายบนใบหน้า เธอก้าวเข้าไปใกล้มือที่เคยสั่นตอนนี้มั่นคงวัตถุในมือพร้อมทุกแรงแค้นและความเจ็บปวดสะสมมาเป็นพลังเดียวเธอรู้สึกถึงอำนาจที่เคยถูกพรากไปกลับคืนมา เศรษฐีพยายามมองเธอเต็มตาแต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสนเขาไม่อาจพูดอะไรทุกอย่างหยุดชะงักราวกับเวลาและลมหายใจรวมกันเป็นหนึ่ง บุคคลลึกลับด้านหลังเธอยืนเงียบแต่สายตาของเขาสื่อสารชัดเจนตอนนี้เธอควบคุมชะตากรรมทั้งหมดแล้วโลกทั้งโลกอยู่ในกำมือเธอ เธอหายใจลึกรู้สึกทุกเส้นประสาทเต้นรัวแรงแค้นและความโกรธผสมกับความสงบอย่างแปลกประหลาดเธอยื่นมือออกไปวัตถุในมือราวกับมีชีวิตและแรงดึงดูดของความยุติธรรม ทันใดนั้นเศรษฐีล้มตัวลงกับพื้นเต็มแรงมือเขาเกร็งจนขาวซีดความหวาดกลัวสะท้อนชัดบนใบหน้าทุกสิ่งที่เขาสร้างไว้กำลังพังทลายลงต่อหน้าเธอ เธอไม่ละสายตาทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดแสงไฟสลัวตกกระทบบนร่างเขาเหมือนฉากสุดท้ายของละครที่ทุกคนต้องเฝ้าดู แล้วเธอยิ้มบางๆแต่เย็นชาสายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจเธอรู้แล้วว่าทุกความเจ็บปวดทุกการทำงานทุกครั้งที่ชีวิตเธอถูกทำลายตอนนี้ชะตากรรมทั้งหมดกลับไปอยู่ในมือของเธอ ความเงียบปกคลุมห้องความตึงเครียดคงอยู่ราวกับเวลาหยุดชั่วขณะทุกคนที่อยู่ในห้องรู้ว่าโลกของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอยืนอยู่เหนือร่างของเศรษฐีแสงไฟสลัวตกกระทบบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวมือเธอยังคงกำวัตถุแน่นความเย็นชาในสายตาของเธอเหมือนมีดที่พรากทุกสิ่ง เศรษฐีพยายามลุกขึ้นแต่แรงของเขาไม่เพียงพอร่างเขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหวเธอมองเขาเต็มตาความเจ็บปวดและความทรมานที่เขาทำกับชีวิตเธอสองครั้งสะท้อนกลับเต็มๆบุคคลลึกลับด้านหลังเธอเงยหน้าขึ้นรอยยิ้มของเขาเย็นชาและลึกลับสายตาของเขาเป็นเหมือนประกายไฟเตือนว่าตอนนี้ไม่มีใครหยุดเธอได้อีกแล้ว เธอค่อยๆวางวัตถุลงบนพื้นแต่สายตายังคงจับจ้องเขาอย่างไม่ละเลยทุกวินาทีเต็มไปด้วยพลังของความมั่นใจและอำนาจความเงียบในห้องหนักแน่นจนเหมือนหายใจไม่ออก เศรษฐีหอบหายใจแรงมือเขากำแน่นและสั่นรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเสียงลมหายใจของเขาดังในหัวใจเธอเหมือนประกาศชัยชนะครั้งแรกของชีวิต เธอยิ้มบางๆสายตาเย็นชาแต่ในนั้นเต็มไปด้วยความสงบทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาสะท้อนกลับไปยังคนที่เคยทำลายชีวิตเธอสองครั้งตอนนี้ชะตากรรมของเขาอยู่ในมือเธออย่างสมบูรณ์ เธอก้าวถอยหลังช้าๆแสงไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าเศรษฐีร่างเขาอยู่บนพื้นเงาของเธอและเขาผสมรวมเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและชะตากรรมที่เปลี่ยนไปตลอดกาล และเธอหันหลังเดินออกจากห้องทุกฝีเท้าดังก้องไปทั่วอาคารความสงบและความมั่นใจเติมเต็มหัวใจเธอรู้ว่าเธอไม่ใช่คนที่ถูกทำลายอีกต่อไปโลกของเธอเริ่มต้นขึ้นใหม่แต่โลกของเขาแตกสลายแล้ว แสงอาทิตย์สาดเข้ามาทางหน้าต่างห้องกว้างเธอยืนอยู่ริมระเบียงสูดลมหายใจลึกความสงบกลับคืนมาหลังจากความตึงเครียดและความเจ็บปวดทั้งหมดโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนชั่วคราวเพื่อให้เธอได้รู้สึกถึงความสำเร็จ เศรษฐีถูกทิ้งไว้บนพื้นสะท้อนถึงผลกรรมทั้งหมดที่เขาก่อไว้ร่างเขาเงียบสงบชะตากรรมของเขาเป็นบทเรียนชัดเจนสำหรับทุกคนทุกสิ่งที่เขาทำลายไม่ได้กลับคืนมาแต่ความยุติธรรมอยู่เหนือทุกอย่าง เธอค่อยๆเดินออกจากห้องรู้สึกถึงแรงของชีวิตใหม่ที่เต็มหัวใจทุกฝีเท้าก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแสงแดดสาดบนใบหน้าทำให้เธอเห็นโลกที่สวยงามและเปิดกว้างความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้เธอพ่ายแพ้แต่กลับทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ด้านนอกเธอยิ้มบางๆสายตาเต็มไปด้วยความหวังและความมั่นใจตอนนี้เธอคือผู้กำหนดชะตาของตัวเองไม่มีใครสามารถทำลายชีวิตเธอได้อีก โลกภายนอกยังคงเคลื่อนไหวแต่สำหรับเธอทุกสิ่งเป็นไปด้วยความสงบและความเป็นอิสระ เธอรู้แล้วว่าชีวิตสามารถเริ่มต้นใหม่ได้แม้หลังจากความเจ็บปวดที่สุดเธอก้าวออกไปสู่แสงสว่างและอนาคตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เรื่องราวจบลงแต่ความเข้มแข็งและบทเรียนจากความเจ็บปวดจะอยู่กับเธอตลอดไป